ใอเวกนแล้วเด้อยู่เวีงไปอ,อยู่ปัน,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 นออุออเกือบรสวัสดีครับสวัสดีผมพี่น้องเองนะาะเือ่อนนี่เขาก็มาบ้านนาในบ้านบ่าวสกุลมา เลยมือบางไฟแต่ว่าเมื่อวานนี่บริมาซ้ำก็เลยมาเมือนี้เมื่อนี้กับท่านซ้ำบ้านบาดสก้นจุดบางไฟแต่สี่โมงร้าวหัหกโมงาจุดแล้วคอยมาสิบเอ็ดโมงคุณว่าท่านอยู่ท่านอยู่อะไรท่านอยู่สองบังคุณจบไปังไฟอะไรก็มากมาบอกก้อยบอกนได้จ้ะเนื้อบนน้ำพวกบ่อสีฮะบ่อซีถึงเมื่อวหน่ึนเมื่อไ โบสีขึ้นเมื่อแล้วเนาะย่งอยู่สองบั้งมว่าวสิท่านอยู่บ่นี่เอเอาข้าจูดจัเขาจูดไปข้าจูดใช่นี่เขาบนจูดินจูด่บอ้ยบังนีน่อยสิทานอยู่บ้าห้าร้อยบาทเนะไหบังเท่าไงบังเท่าไไนาบาทเขาแข่งนงมันเลือเพชรยง

คิดว่าบังไงบังไงก็จุดอแล้วแตแล้วเาตีเผื่ยังไงเนื้อแต่บังซำกระปั้นนี่คืออะไรเนาะวขึ้นไปทึงดีกว่ามันบ่มีเลยหาเบื่องก่อนตีเขาละฮะหาเบื้งเขาจุดแซ่เขาจุดอยู่ไซ่ยู่ทางนี้นีได้หนเี่นี่เลยบ่เขาจุดเขาคมพอว ขาจูดแล้วไปเลยยังอยู ille, ่บ้างน้อยบอกคำซีกันนาจ้ะเมื RC, fence, ่อแล้วมุ่นอุ้ยปุ้ยบอกคำซีกันเลยเดี๋ยวถาบงเขาจูดบ้างน้อยนะทุกคนเนาะเนื้อแต่บังสำเค้นนี่ขมหัวจัดจูดนะบอ๊ะตัวตกว่า Mắc nạc khôm, khôm là cái mưu như thế nào, chứ Đấy là cái bảng nó, nọ Đó, thì thả bừng, ít, xong bảng nó, xong không bằng nội Sự đuổi พอนะเราเป็นคนหับจับนะล้เาเป็นคนหับจับบอยูานของใสนี่ทราบปีที่มาเทียง เยอะแลวข่อยสิเพื่อนจับมือได้ก่อนมาได้จะเพื่อนสภาพแล้วกี่ตรงมฮะขอยยูนี่แลลวหน้าในนี่แหละไปไหนจะเพื่อนจะเพื่อนจะเพื่อนกอดมาได้ กอมาก้นนี่ให้เราก่อนนี่เพื่อนอยู่จับมือเลยเพื่อนสิมเพื่อนจับมือไได้แต่กอดมาได้ไปดูน่ไปดูน่ผจับปนปนสิม่จังเ้ยปนกูยู่ียงจนเมื่อยโอเคหมบปยังเลยแล้วหมยังอะหมลิปิ โอ้ยใครอยู่เวียงเกินผายแล้วเขาไม่ได้อยู่เวียงเขาอยู่ปักเซนี่แล้วจะเป็นตัวใคาทำกับคนสิบริษัทเอวีซีเอ่อเหอยู่หาบังจุถ่ายเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวต๊ะดอกเงียบๆเดี๋ยวสิให้ทุกคนมาเบิ่งอันนีรเนาะเอาเขาขึ้นมาถิ่มนี่เลยวะ

ตะนหาเราอยู่กูวะนี่แต่ว่าเข่างานลองเขาอยู่อะต้องปบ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 เขาจูดบังไฟายมึงกิดอีกเกือบตกเสือหัวใครเนี่ว่าเขาจอดรถอนานตะโกนมาเพื่อจอดรถเข้มๆมาสั้นเกือบตกเสือหลเจอกันเพื่อนแบบตะโกนเนาะตอนนี้ก็มาบ้านบะดอนพี่เนาะไปบังไฟก็เห็นบังไฟบังแตดอีสั่งเกือบบังไฟตกเสือหัวสื่อๆปบกันสรุปฝุ่ฟ้าอยู่ เห็นอยู่บางหนึ่งบาทองบาทื้อไปจูดเองที่บางหนึ่งหาลยบาทบางละโลพี่จะเนี่ยเขาขายเขาขายจูดใชบางสัาเคสนี่นะเลยมาหอดเนาะกอยเห็นบ่ากอยอยู่ไนเยงสรบบ่สรบเราเแล้วมันอยู่แจ้งอิโอ้ินเกมแล้นเนาะมอ ว่สีก็จนมานอนข้างขึ้นเนาะระททยกับหมมาทังที่ว้าเหล่าป้อมมาไห้เหล่าป้อมจะได้จะนีเล็กเล็กเกอผัวทหารจักล้อยเอาจก้อยสักหนอยฮะซิบาทราคาเดียวขวดในของแท่ยดแต่ฟ้าในข้ไขก่อนไหมเนาะเทน่ามันของป้อมโกเลเบลผโกออตนีแ่งนี่ ตัวโกก็ตัวแบกตัวไแพงตัวนละแพงกลัวมันนี่แบกอะไรกัเลสตัวนี้เป็นทองคำเนี่ยนีาแพว่งกัวจะมโกเนาะราคาสามยบาทจะให้ยี่สไรจะมไ้มีัได้เนาะสามบาทต่ลาดไม่ขนาเะบ่ม่ลยิองซีแม่จะเคยกินนะคือกันะเบุคเราก็ตกมหาใส่เขาคือมาห้องสร่งเนี่่อยากน่นาน้มาเนี่ยหืื่องนเย เห็นยังกินเพื่าไหมน้าหนึ่งโมงก็เมื่อเลยะหับนี่จะวงก็เมื่อแล่มาหน่อยเดียวมาเลสงบังไฟบังแตะที่่เห็นส่ป้านะเ้าซีไทยผูไปแ้วเขาลิงคข้างสงไม่แยะอยู่หันหันหันกันเลเจ้าข้าเ้าเดิมมีอีว่หวังชำคาำค้าเจ้ามันเ you know. <ah ้าเด่นเสาเลยมันบรส เ้าก็รปกตสัน <traded öst> ีเ่มจอันจมงยนจูสิบโมงลงไปเน่ยดลแปดโมงแปดโมงเ้าแปดโมงไแม่เลยบังไฟมันไหลจูเป็นหอดสีเ็นก็เครื่องมาหนังด้วยคิดว่าเขาจูแต่สองโมงเศร้าคิดว่าสามสี่โมงเศร้าบางบนั้ก็ป้าไปโอ้แมงมาต้มลังเลยยู่โ้งนะคนตตเลขืน ตอนนี้ก็มาแต่บุญบังไฟเนาะบุญบังไฟกับไม่ได้จูดบม่ได้แตะอีสังบ้านน้อยเขาจูดบังเดียวสองบังไปบ่ทันซ้ะก็เลยมาขึ้นพอสิไปหับลูกมาแวะตลาดนี่เนาะทุกคนเนาะปตลาดชุมชนไปซื้มาเบิ่งเอืองเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ซี่บ้างอะไรก็ได้ไปกินซี่พัดไหนซี่พตัวนี้ได้ซะกซี่พเอาตัวนี้คือลาย เอาตัวร้ายแล้วสรายเอาีวัสื่อให้เราทุกคนเป็นได้ให้มาครั้งงงเรื่องยังนี้นะันเอาร์วันตุนิข่าวนตน่าันึ่าว่าเอาันี่้วดีเดนนี่่าวดีซ่าวข่าวนีซ่าวดีซ่ามักจ้องซ่าวปเรือวา่เ่าเีกันอนไ่าว่าวนีได้ขึ้นหมอเดนี่สวยล่นอิ

ี่ไทย,อ,ยออกมือาก็หลา,อาะหาเะกะหลาะหาวะมันมียังไงแมงขนดน,น,นอุ้ยโต๊ะเฟยังกิน,นมันด่านกินอนะนนไนได้นักาสีนมันมีไข่กัน่นี่นนอืไม่เหเท่าไดนี่งอ้ห่อยตั่ตอยต หาบึงตัวหาซีบซะหาซีบอหาซิบได้บออยมั้โอ้ยชาวน้าทำไมโตอีกแล้วจ๊่ดเก่าชิบเก่าเลยขาดไปตัวนึงออขาดไปตัวาบมันบินไปมุมนึงมันบินไปมุงนี้มันมีไข่บนินี่ได้ไข่ค่ะ กินใบไม้เห็ดนังเะยกินนะขัวกันยะเห็ดขัวเอาเขัวหรือทอดใครมีนระชุดให้แล้วกันขัวกใจกวนนี่ก็มื่กี้นี่ก็ต่อแล้วหลินสิริเทุกคนก็ไปตั้งอีกต่อแล้วดอกเ็ดไปใช้ในเพชรย่างนม่ลเผ็ย นี่ขนาเป็นนี่กุกกินนกุกเป็นั่ไนาเอาไปทอดนะวาอีหยังเลยน้แงะเขมะเือะเขืออาจารย์อไรครบทอดเนี่ยหมอนแก้วสว่ดอกกระเจียวหรือดอกข่าวะนี่ดอกกรเียวไม่เห็นะบอกวกไปจะแม่นปากเลยนี่ มาไล่ให้หมักแตงโซ่ไปเลยโบเบนหมักแตงหมักอันไรหมกม่วงหมักม่วงมามูอ่วงมะม่วงดูนี่ก็เป็นกบนะทุกคนเนาะกบเขียดแม่ไลายอยู่แถวอยูนะมาซื้อมาซื้อหอยนะนี่นี่กบ่เต็มเลยเขาไปเยื้อเครับมันเป็นแบบคนในบ้านแต่เขาไปหาอะไรเขามาขายเองพอได้ขายไป มึงเที่ยวมึงไปหามึงก็ถ่ายคลิปเอาไปจับอยู่ก๊กไหมมึงบินนี่เด้อไม่ถ่ายแต่หน้าตองบังบังว่ามาบินอะไรอย่ไบินไ้บินไรแม่ก็ยังป้าไปเลยก็ไปจับจะเอากาวติดสนัมเจ้าให้สิกลับไปหับบรดาบนะขายเป้าหมูนี่หมูขึ้นเมเบนี่บิน้องจะไปเข้าบป เาไปเลี <Yeah. S 2> ้ยงไปสกินเนื้ออะไรไปียงก็มาค่ะไปฮะกับเพื่อนเราทุกคนเนาะบรบรมกี้นี่แล้วขายหกสิบให้เราหกิบเด้อบไรให้เราห้สิบเลยเราแล้หลินซื้อเอาเจอกันอยู่บ้านทุกคนตะเกียบเห็นไเนาะบ้านนี้กับจ